ครับกับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP เช่นเดิมครับพี่ 094-757-0556 แอดไลน์เบอร์นี้ด้วยนะครับพี่จะโทรมาก็ได้ครับจะแอดไลน์ก็ได้ครับรออยู่ครับรอทั้งวันทั้งคืนเลยอยากจะโทรเมื่อไหร่ก็โทรครับ ฝากช่องน้องนับดาวพระเครื่องด้วยนะพี่นะ หรือมันธนาจองปันตาเนี่ยแหละพี่เป็นช่องเดียวกันนะส่งจริงนะพี่นะส่งจริงขายจริงครับผมไม่รับประกันได้เลยพี่นะครับส่งจริงให้ทุกรายการนะครับพี่ ลืมนะครับพี่นับดาวพระเครื่องนะตอนนี้เขาไป40กว่า EP ไปแล้วพี่ นะครับ พวกเรานี่ส่งจริงใช่พี่จ๋า ครับแล้วแม่ค้าก็สวยด้วยพี่ครับ ครับพี่ซื้อได้เลยครับพี่เห็น แล้วพี่ก็ซื้อได้เลยครับพี่ผมก็ซื้อได้ครับเดี๋ยวดูกันองค์แรกก่อนครับพี่ นี่พระ บูชาครับ เนื้อขันลงหิน สวยมากครับพี่ พระพุทธชินราชครับถอดซุ้มได้ครับปี 2500 เป็นเนื้อขันลงหินครับพี่นี่สวยมาก นี่ครับพี่ นี่จะเบอร์องค์ครับ นี่นัมเบอร์องค์ สวยนี่ครับ สุดยอด สวยสุดๆสวยมากครับพี่ 1,500 บาทครับปลายทางบวก50ผมมีตุ๊กแกหลวงพ่อขึ้น กระดาษบูชา จานด้วย นี่เรียกทรัพย์ชั้นหนึ่งเลย เรียกทรัพย์ชั้นหนึ่งเลยพี่ นี่กระดาษบูชาครับ600 บาท มีหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลครับนี่ยาว9 นิ้ว ไปดูอ่ะ มีหลวงพ่อลุง ฝังตะกรุดตรงนี้5 ดอก โคตรเก่าเลย ด้ามไม้ฝักไม้ยาว9 นิ้วจานเต็มเลยนะ เดี๋ยวเอาพันเดียวพันเดียว หลวงพ่อลุงครับวัดหนองสีนวลอาจารย์หลวงพ่อเดิม มีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ 1,300 มีด5 นิ้วจานเต็มเลย นี่ โอ้ยโทษทีครับ 1,300 บาท หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวย นี่หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยครับพี่ นี่ ดามแก่เป็นฤาษี สวยมาก หลวงพ่อกวยครับพี่ จานเต็มเลย นี่ครับพระคันพระกวย นี่ครับ 1,300 1,300 บาทครับพี่ 1,300 บาทครับพี่ พี่ชอบนะพี่โทรพี่ add ไลน์มานะจ๊ะดูกันต่อจ้ะ ดูกันต่อนะจ๊ะ นี่ครับเป็นเขี้ยวหมูตันแกะนะ แกะเป็นมังกรนะพี่ เฮ้ย มังกรหรือสิงโตสิงโต หรือมังกรเนี่ยพี่นะอย่างเงี้ย สิงโตเนาะ นี่ หลวงพ่อเดิมครับ600 บาทครับพี่ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ แป๊บหนึ่งนะ งาแกะสมเด็จงาแกะ พระเดิมครับงาแกะ700ครับพี่ พระเดิม นี่ครับนี่เพิ่งได้มาใหม่ครับ นี่งาแกะครับหนุมานเชิญธง หลวงปู่บุญ700 บาท สิงห์ปากนก อาจารย์เฮงไพวันงาแกะ700 บาท นี่ครับสิงห์สามขวัญงาแกะหลวงพ่อเดิมสวย สวยมากครับ700 บาท พี่ชอบตรงไหนพี่ทักครับพี่โทรครับพี่ add ไลน์มานะ และนี่ครับพี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับอันนี้เขี้ยวหมูตัน แกะตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้700ครับพี่ หลวงพ่อเดิมครับ สวยนี่ นี่ครับนี่สวยๆเลย ตัวนี้700ดูข้างหลังกันต่อนะ แล้วก็เขี้ยวหมูเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนี่ เขี้ยวศิลปานตัวนี้700ตัวใหญ่ๆช้ำๆสวยๆ700พี่ชอบพี่โทรครับพี่ add ไลน์นะและนี่ครับพี่ นี่ครับอันนี้ลิงจับหลักนี่ก็น่ารักน่ารัก ลิงจับหลักพี่ เก่าครับสวยมาก นี่ครับพี่ แล้ว600จ้ะพี่600นี่สวยมากเลย600ครับพี่ชอบพี่โทรนะพี่ add ไลน์มานะครับพี่นี่ครับมียังมีพญานาคกับพี่งาแกะ จันเฮงไพวันเนี่ยพี่ พญานาคเป็นงาแกะ สวยด้วย นี่700พี่700 700ครับ พักกิ่ง สวยครับพี่ดูครับ พระกิ่งวัดสุทัศน์ ก้นมีจานนะพี่นี่อักขระ600นี่ หนึ่งองค์ครับ พระกิ่งวัดบวรครับนี่สวยมากพี่ สวยมากเลยพี่นี่ นี่ครับมีก้นมีจานนะ จานมือเนี่ยสวยสุดๆเลยครับ600ครับพี่600น่าใช้ พระปิตาปุเอี่ยมวัดหนังสำริด600ไปแก้ ไปเปยเลยครับ600พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์ หลวงพ่อดิษฐ์พี่ สายใต้ เก่าครับสวย600พี่สวยมาก600ครับ พี่ชอบพี่ก็โทรมานะครับแล้วก็ปิดตาหลวงปู่นาคเลี่ยมโบราณเลย นี่ครับลงทองด้วย หลวงปู่นาคครับ600พี่ชอบพี่โทรครับพี่แอดไลน์มานะ ตะกรุดพิษสมรนะพี่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ตะกรุดพิษสมร600สายพระกุไหมครับพี่พระกุ นี่พระกุกันหน่อยนะ พระหูยานลพบุรีพี่สนิมแดงลูกว่านี่โคตรสวยเลย เอา600พอ นี่สวยมาก พระล่วงลางปืนนี่ สนิมแดงลูกว่า แล้วนี่ใหญ่แมงมุมแตกเต็มเลยนะ นี่เห็นไหม นี่พี่ใหญ่แมงมุมเนี่ย เอา600 600นะพี่นะ มีพาดูพาเนื้อดินหน่อยพี่ พระคงขาว นี่พระคงขาว600พระคงขาว พระรอดเนี่ยพี่ ฤาษีนังกูพระรอดมหาวันเนี่ย หายาก สวยด้วย 600และพระฤาษี นี่อีกหนึ่งองค์ครับกูพระรอดมหาวัน นี่ สวยครับ600อันนี้ ภาษาเหนือครับ ผมก็พระลือพระรับพระหลงพระโขงอะไรสักอย่างนะครับ ครับ600ดูองค์ละ300คู่ละ500นะพี่นะ ผมมีพระขันเขาควายเผือก หลวงพ่อโศก300ตะกรุดหนังเสือ300พระกิ่งวัดสุทัศน์300พระกิ่งวัดบวร 300เต่าหลวงปู่สุข300หลวงพ่อทบวัดชนแดน สวย300หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก300หลวงปู่สุขวัดปากคลององค์ที่หนึ่ง ประหลอดลอยๆแห้งๆเลยครับเนี่ย300นี่ครับองค์ที่สอง300หลวงพ่อไป หลวงพ่อไป300หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อุ้ย300สมเด็จนมะอะอุ หลวงพ่อกลวยครับ300สมเด็จวัดเกศชโย300องค์ละ300คู่ละ500เรายังมีนะครับ EP นี้ต้องกราบสวัสดีครับ